บทที่ 4 Younger Twin Brother ที่จริงแล้วโลกใบนี้ไม่เคยมีดวงอาทิตย์ โลกเพียงหมุนรอบตัวเอง โคจรไปในทิศทางเดิมๆของมัน เพื่อรับแสงร้อนของตะวัน สาดส่องมาให้ทุกสรรพสิ่งดำรงคงอยู่ต่อไป จนสิ้นสุดเวลากลางวัน และเมื่อความมืดปกคลุมเมือง คราคร่ำไปด้วยผู้คน แสงสีเสียงปรากฏขึ้นในโลกแห่งมายายามราตรี มนุษย์จะสวมหน้ากากเข้าหากัน จะมีสักกี่คนที่ไม่เคยโกหกอะไรเลย ดวงตาคู่คมเข้มกระพริบปือ มองไปยังแสงสีนวลลอดผ่านช่องเล็กๆของประตูสีขาวในคอนโดหรู 2 ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่น มีห้องครัวและพื้นที่ใช้สอยด้านระเบียงอีกต่างหาก รวมความกว้างเกือบ 50 ตารางเมตร กลิ่นน้ำหอมอ่อนทำให้เขาต้องสูดลมหายใจเข้าลึก เอี้ยวคอมองร่างเปลือยเปล่าในอ้อมแขน พลันนึกถึงวงหน้าหวานงามของหญิงสาวอีกคน เธอเคยพริ้มตาหลับอย่างเป็นสุขในอ้อมกอดของเขา ต่อให้คุณพ่อจะห้ามไม่ให้แอบเข้าห้องนอนพี่ชายทั้งสองคนอีก เมื่อโตเป็นสาว ครั้งสุดท้ายที่พบศพในตาคู่สวยสีน้ำตาลอ่อน โกรธเกรี้ยวเผด็จการคู่นั้น ราวแสงอาทิตย์สาดจ้า ไม่ต่างจากว่าเธอพร้อมจะแผดเผาเขาให้ตายทั้งเป็น ครบ3 เดือนแล้วสินะ พี่ไปจากวีไม่ได้หรอก พี่พาม ไม่มีทาง ชายหนุ่มนึกขันกับคำพูดดูถูกถากถาง กระทั่งร่างเปลือยเปล่าในอ่างอาบน้ำ หน้าอกอวบอัด รับเอวคอดบางโค้งเว้าเย้ายวน กลิ่นหอมของแชมพูและสบู่เหลวลอยคลุ้งไปทั่ว เขาทำได้แค่หันหลังให้เธอซึ่งกำลังโกรธ น้องวี แค่คิด กายชายแข็งขึงขึ้นผงาดตั้งเต็มที่ มันชุ่มฉ่ำอยู่ก่อนหน้านี้ จากศึกสมรภูมิหนักหน่วง ตลอดค่ำคืนอันแสนยาวนาน กรามแกร่งขบกัดกันจนเห็นสันกราม ก่อนจะเอื้อมมือไปเปิดลิ้นชักหยิบอาวุธคู่กาย มีสาวไม่กี่คนได้รับอนุญาตให้นอนหนุนบนไหล่ของภาคิน คบหาใครแล้วเขาก็คบเป็นคนไว้มีเซ็กส์ มากกว่าจะชักชวนกันไปกินข้าวดูหนัง ครั้นจะให้เขาลุกขึ้นมาบริการงานอื่น ทำกับข้าว ซื้อข้าวของพาช้อปปิ้ง เอาอกเอาใจสาวแล้วยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่ เพราะแค่ในเวลางาน บัตเลอร์อย่างเขาแสนเหนื่อยหน่ายสายตัวแทบขาด กับการแบกรับหน้าที่เหล่านั้น ภากร พี่ชายของเขาเชิดชูอาชีพนี้ ในขณะที่เขาเรียกมันว่างาน สารพัดเบ เดีย ตื่นหรือยัง ไปทำงานกี่โมง เขาพูดและเขย่าเธอ จนเจ้าตัวลืมตางัวเงีย ส่ายหน้ามองเขายังงงๆ ใบหน้าเห่อร้อนอีกระลอก เพราะหุ่นเป็นล่ำสัน พ่วงด้วยฟีโรโมนร้อนแรง ทว่าเธอยังคงเก็บอาการ เออ กี่โมงแล้วอะ ดูนาฬิกาเอาสิ บนผนังอันเท่าฝาบ้าน อย่าบอกนะว่ามองไม่เห็น ไม่กวนตีนสักวันได้ปะ เธอชักสีหน้าใส่เขา เหลือบมองไปทางผนังห้องสีขาวโล่งสะอาดตา มีแค่นาฬิกาอันเบ้อเริ่ม ค่อยบอก งั้นเดียกลับห้องแล้วนะ ปังปังปัง ฝ่ามือเกรี้ยวกราดทุบประตูดังสวนขึ้น ขวางแสงรำไรหน้าทางเข้าสวรรค์ของสองร่างไว้ให้ค้างเติ่งกลางคัน แม้สะโพกหนายังไม่หยุดกระทำการส่งทีแรงระรัว พาแม่สาวเจ้าไปชมดาวพรั่งพราวบนฟ้าเสียก่อน มารร้ายอีกตน ก็เปิดประตูพรวดเข้ามา ไอ้พาม พาสาวกลับมาคั่วที่ห้องอีกแล้วนะมึง ไอ้น้องเวรกรรมเวรของกูชิบหาย นี่มันเตียงกู คำสบถด่ากราด ไม่สนว่าสาวน้อยจะได้รับความอับอายหรือทั้งสองคนจะเสียบคากันอยู่อย่างนั้น หลังจากที่เขากระแทกฝ่าเท้าปึ้งปังมาหยุดยืนอยู่ข้างเตียง ผู้กู้ร่วมซื้ออสังหา เจ้าของห้องห้องนี้ไม่เคยชอบใจ เวลาที่น้องชายพาสาวกลับมาซ้ำ บางวันเมาก็เปลี่ยนมานอนเล่นเตียงเขา ทิ้งคราบน้ำรักไว้ให้ดูต่างหน้าบนเตียงของเขา อย่าถามว่าใครเป็นคนซักล้างทำความสะอาด ภาคินกัดกรามกรอดกรอดเลิกคิ้วขึ้นถามอย่างกวนประสาท หรือจะให้กูไปเปิดโรงแรม มึงไปเปิดโรงแรมแล้วใครจะช่วยกูทำงาน โทรหาก็ไม่ค่อยจะรับสาย ตกดึกไปเที่ยวกินเหล้าเมา ตื่นเช้ามาต้องให้ปลุกไปทำงาน อายุเท่าไหร่แล้ววะ มึงรีบออกไปเลยให้ไว ไอ้คนไร้มารยาท ท่าทางเป็นม้าพยศ เอียงคอมองส่วนเกิน no manner ในประเทศเอเชียไม่ใช่เมืองฝรั่ง ทั้งที่เจ้าตัวเอาสาวมาขย้ำบนเตียงของเขา ห้องของเขา ร่างสูงในสุดหล่อเหลาหน้าตาถอดแบบกันมาสะบัดศีรษะยังหัวเสีย กูมีเรื่องต้องคุยกับมึงตอนนี้ ถ้าอย่างนั้นมึงต้องรอ ทนยืนดูคนอื่นอึบกันแล้วไม่เงียนมึงเชิญ ยืนไปตามสบายนะพี่ชาย ภาคินท้าทายด้วยอีกต่างหาก ขณะที่เจ้าตัวคงไม่ได้มีความรู้สึกทางเพศในตอนนี้ ต่อให้แววตาฉ่ำปรือและลมหายใจหอบสั่น ร่างกระตุกเกรงบอกว่าหล่อนเพิ่งเสร็จกิจกามหน้าฟุบที่นอนใต้ร่างกำยำที่กกแผ่นหลังของเธอเอาไว้เหมือนนกกกรังไข่ของมัน โทรหาวีติดไหม ไม่ติด ภาคินไม่สนใจอะไรเลยสักอย่าง ยกทุกอย่างให้เป็นภาระของเขาทั้งหมด พี่ชายผู้แสนดี กลอกตาไปมาด้วยหงุดหงิดไม่หาย ตาหลุบมองถังขยะสีขาวกลม อึบเสร็จแล้วขอความกรุณา ช่วยเอาขยะไปทิ้งให้เรียบร้อย ไม่ใช่เก็บไว้ให้พี่ชายมาชมซากความขยัน เราสองคนเกิดมาช่วยกันทำงานนอกบ้านในบ้านหลังนี้ หลังนั้น กูเป็นพี่มึง กูสั่ง กูจะไม่ทิ้งให้มึงอีกแล้ว กูเหม็น น้ำคาวกาม ในน้ำเสียงเด็ดขาดภายใต้สีหน้าฉุนเฉียว ร่างสูงกระแทกเท้าปึ้งปังออกจากห้องไป ภาคินเข้าใจว่าพี่ชายคงหงุดหงิดอยู่หลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องถุงยางใช้แล้วเขารู้สึกหมั่นไส้มันขึ้นมาเลยเก็บไว้ให้มันเหม็นเน่าไปทั่วห้อง ทั้งที่ตัวเขาเป็นคนเนียบเรียบร้อยกับงานบ้านทุกกระเบียดนิ้ว เขาเหมือนเสียหน้าเล็กน้อยพอมาโดนด่าต่อหน้าสาวคนโปรดในเวลานี้ พี่พามีพี่ชายฝาแฝดหรือคะ เสียงหวานระทวยถามขึ้นมาอย่างสงสัยพอแขกไม่รับเชิญออกจากห้องไปปิดประตูเบาๆอย่างสุภาพแม้ว่าก่อนหน้านี้จะไม่ทำตัวมีมารยาทเลย เจ้าชีวิตเจ้าหัวใจไม่อยากจะมีนักหรอกไอ้บ้านั้นมันกวนตีนจริงๆ ตอบพลันกดริมฝีปากแผ่วเบาตรงขมับเนียนแทนคำขอบคุณสำหรับงานเล็กๆน้อยๆในยามเช้าค่อยดึงแก่นกายปวดร้าวที่ถูกตอดตุบออกจากช่องทางรัก เขาลุกจากเตียงไปคว้าผ้าสีขาวบนพื้นขึ้นคลุมเอวสอบ การถูกทิ้งค้างไว้กลางฟากฟ้าสีสะอาดตา ค้างเติ่ง ภาคินสามารถสงบอารมณ์ได้ไม่ยากเลย เป็นเรื่องที่อีกคนรู้จึงลุกขึ้นมานั่งหยิบผ้าห่มคลุมหน้าอกไว้ ไม่เอาต่อแล้วใช่ไหม ไม่มีอารมณ์ไปแต่งตัวเถอะ ตามใจนะคะสบายตัวเธออีกต่างหากเธอจึงทำเป็นไม่ได้ยินแล้วทำท่าจะนอนต่อจับพลันกับที่ดวงตาคู่คมมองขวับมาราวกับว่าเป็นคนละคนเมื่อถึงเวลาที่เขาจะต้องลุกขึ้นอาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน ลุกครับจะไปไหนก็ไปเลิกงานแล้วค่อยโทรคุยกันไว้ผมจะโทรหา